เมื่อกี้เกริ่นกันไว้แล้วนะคะ เรื่องของละครนะคะครึ่งปีแรกที่คุณผู้ชมจะได้ชมกันเดี๋ยวเราสองคนนะคะ
ใช่แล้ว
ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูว่ามีละครเรื่องไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เปิดตัวอย่างอลังการและพร้อมเพรียง ด้วยขบวนพาเหรด 16 พระเอกและนางเอกครบโหลพอดี ผนึกกำลังการันตีความฮอตทางหน้าจอช่อง 3 นับจากนี้เป็นต้นไปที่ช่อง 3 เดินเกมรุกไม่ไว้หน้า คนละครสารพัดแนวมาเอาใจ ขอเริ่มต้นจากซูเปอร์สตาร์นะคะ พระเอกพี่เคนธีรเดชที่ออกงานแรกหลังศึกควงนางเอก Chompoo ชวนดูบู๊ในรหัสทรชน แต่เห็นดอกสีแดงแปรดบนศีรษะชมแล้วก็ต้องเพราะว่าต้องควบอีกหนึ่งเรื่องดอกส้มสีทองค่ะ
ฉันชอบอ่านหนังสือ
รหัสทรชนครับ ก็รอคิว on air อย่างเดียว เห็นเขาว่าพุธพฤหัสได้ดูแน่นอนครับ
ดูได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอะค่ะ ก็คือ <laughs> ผู้ชายชอบดูแอคชั่นอะไรเงี้ยก็ได้ดู แล้วก็มีผู้หญิงสวยๆเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้กรี๊ดพี่เคนด้วย ดอกส้มสีชมพู
ดอกส้มสีชมพูครับผม
ดอกส้มสี เรื่องนี้ก็คุณผู้ชายก็เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับ
ทำใจยากนิดนึงใช่ไหมฮะยาก
ทำใจยากไม่รู้จะเลือกใคร
ใช่ผมอยากจะฝากถึงเรือนหอรอเฮียนด้วยนะครับแล้วก็มงกุฎดอกส้มด้วยนะครับก็อ๋อ แก้ไปด้วย
ฝากรหัสทรชนด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผมมาแก้เอามาฝากกันใหญ่เอามาฝากไปกันเรือนหอรอเฮียนแล้วก็ฝากไป
แล้วก็เมียแต่งด้วย